พัทยาเป็นเมืองท่องเที่ยวต่างอากาศที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก พรั่งพร้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกและความหลากหลายของแหล่งท่องเที่ยว เพียง 7 กิโลเมตรจากชายฝั่งพัทยา นักท่องเที่ยวก็สามารถได้สัมผัสกับน้ำทะเลใสและหาดทรายขาวละเอียดของเกาะล้าน บนเกาะแห่งนี้เต็มไปด้วยสีสันของกิจกรรมและกีฬาทางน้ำมากมายค่ะ สนุกสุดเหวี่ยงกับสารพัดกิจกรรมบนเกาะล้านแล้ว อยากเปลี่ยนบรรยากาศมาไหว้พระ พร้อมชมความอลังการของพระพุทธรูปแกะสลักบนหน้าผา ก็ต้องแวะมาที่เขาชีจันทร์ค่ะ แต่ถ้าใครชื่นชอบบรรยากาศของสวนสวย ก็ต้องตรงดิ่งมาที่สวนนงนุช เพราะบนพื้นที่ 1,500 ไร่ ได้เนรมิตสวนสวยเอาไว้แทบทุกตารางนิ้ว โดยสวนที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่ คือสวนฝรั่งเศส ที่จำลองการจัดสวนมาจากพระราชวังแวร์ซายค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีการแสดงศิลปวัฒนธรรมไทย และการแสดงโชว์ความสามารถของช้างให้ชมกันอีกด้วยค่ะ
ไทยนะไปด้วยกันไทยก็ไทยด้วยกัน